TOYO พาดูตัวเด็ดสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บวันนี้ผมอยู่กับพี่อะไรเอ่ย
ชื่อฟลุ๊คครับ
วันนี้พี่ฟลุ๊คพารถรุ่นอะไรมาในงานพัทยา Car on Fire ครับ
City Hatchback Turbo ครับ
แล้วเจ้าตัวนี้มันมีอะไรพิเศษบ้างพี่
ก็มีถุงลมครับ มีช่วงล่างเป็นถุงลมครับ
ช่วงล่างถุงลมอันนี้มันช่วยในเรื่องอะไรบ้างพี่อธิบายนิดนึง
ได้ขับเตี้ยครับ แล้วก็ไปไหนมาไหนสะดวกครับ ได้ยกขึ้นยกลงได้ครับ
เหมือนโหลดขึ้นโหลดลงได้ประมาณนึงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้ว
แล้วราคาประมาณเท่าไหร่พี่
30,000บวกๆครับ
30,000 บวกๆโอเค
มันจะมีอย่างอื่นที่บานปลายครับ
อะไรบานปลายนิดนึง
อาจจะเป็นอ c เซสซอรี่ครับแบบพวกของตกแต่งทั่วไป แต่จริงๆอ่ะระบบมันจบแล้ว แต่คนไม่จบเฉย
มึงเป็นใครเหรอ วัดได้หมดอะพ่อ
ชอบก็จัดประหยัดทำไม
ๆถูกต้อง
แล้วผมขอราคาคร่าวๆทั้งคันเลยพี่ที่พี่ทำมาของเจ้าคันนี้
200,000บวก
200,000 บวกๆนะครับไม่ใช่ราคารถนะของแต่งจ้าขอคำนิยามของเจ้าคันนี้หน่อยพี่
ๆขับรถสูงเดินดีกว่า
ขับรถสูงเดินดีกว่าโอเคนะครับ200,000 บวกๆขอบคุณพี่มากครับ
TOYO Tires.